สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกสอง นายเดชานิตยารสผู้เป็นพ่อของเหมและญาติพี่น้องได้นิมนต์พระวัดลาดปลาเค้าไปที่ห้องคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเหมกลับบ้านโดยมีเหล่าดารานักแสดงอาทิแมทธิวอะตอมเพื่อนสนิทที่อยู่ในอาการเศร้าสลดเดินออกจากคอนโดมิเนียมมาที่วัดศาลาสิบสองที่ที่สวดบำเพ็ญกุศลศพลูกชายโดยตลอดเส้นทางนายเดชาก็ได้โปรยเงินซื้อที่นำทางลูกชายและเรียกลูกกลับบ้านตลอดเวลาด้วยเสียงอันเศร้าสร้อยส่วนบรรยากาศที่บริเวณศาลาสิบสองวัดลาดปลาเค้าก็มีบรรดาญาติมิตรและเหล่าดาราที่เป็นเพื่อนสนิทเดินทางไปเคารพศพจำนวนมากบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าสลดพากันจุดธูปเคารพศพบริเวณด้านนอกก่อนที่จะเข้าไปเคาะโลงบอกกับเหมด้านอะตอมสัมพันธภาคดาราและเพื่อนสนิทก็กล่าวในส่วนของเงินที่เหมไปค้ำประกันสิบห้าล้านบาทประเด็นนี้อยากจะให้เกียรติกับครอบครัวผู้ตายที่พูดไม่ได้เป็นข้อมูลที่พ่อแม่และพวกเราไม่เคยรู้มาก่อนไม่อยากให้เอาไปขยายความส่วนเรื่องค้ำประกันตนก็พอที่ทราบมาบ้างแต่ไม่รู้ว่าใครค้ำใครโดยส่วนตัวแล้วเหมเป็นคนเก็บกดมีปัญหาอะไรก็ไม่ยอมพูดเจอกันทีไรก็จะยิ้มเรื่องเงินนั้นไม่อยากจะไปพูดถึงโดยนิสัยแล้วเหมเป็นคนดีช่วยเหลืองานมวลชนมีอะไรก็ปรึกษาหารือตลอดรวมทั้งแม้ว่างานมวลชนหากมีเหมก็จะชอบโทรมาหาตนบอกถ้ามีงานมวลชนให้ผมช่วยก็จะช่วยช่วยได้ก็ช่วยส่วนสาเหตุนั้นไม่ทราบว่าการตัดสินใจของเหมในเหตุครั้งนี้มาจากเรื่องอันใดกันแน่เรื่องของโรคซึมเศร้าก่อนหน้านี้ก็เคยสังเกตดูอยู่บ้างแต่ไม่มีอะไรก็ให้คำปรึกษามาตลอดเราสนิทกันสำหรับการสวดพระอภิธรรมศพในคืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมากลุ่มเพื่อนพ่อเดชาเป็นเจ้าภาพโดยจะมีพิธีฌาปนกิจศพของเหมในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่วัดลาดปลาเค้ากรุงเทพมหานคร
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม